สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป เปลี่ยนก๊อกอ่างล้างหน้านะครับผมน้ำมันหยดนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ ซ่อมแซมกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ เป็น คลิปที่นะครับดูแลนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านเรานะครับ เป็นพวกก๊อกซิงค์อะไรก๊อกอ่างล้างหน้าล้างจานอะไรพวกนี้เราเปลี่ยนเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ซื้อ นะครับ ก๊อกใหม่มาแล้วนะฮะเป็นชุบโครเมียมนะครับราคาไม่แพงครับประหยัดนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม ไม่รู้ แต่จะใช้งานได้นานสักยาวนานสักเท่าไหร่นะครับก็ สักปีหนึ่งก็คุ้มแล้วครับผมก็ซื้อมาไม่แพงนะครับ โอเคเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม แล้วก็ขั้นแรกก็ ปิดน้ำก่อน ปิดน้ำก่อนนะครับผม แล้วก็ขัน จะมีนะครับขันข้างล่างเนี่ย ดีไม่มีใครจับกล้องให้ครับก็เลยทำเอง นะมันจะมีนะครับ ขันน็อตตัวข้างล่างเนี่ยออกมานะครับ ครับผมท่อน้ำดีมันเป็นสนิมนะครับ มันเสื่อมสภาพการใช้งานแล้วตอนนี้ ผมมันก็ขาดนะครับ ขาดออกจากน็อตนะครับมันขาดเลยผมก็เลย ซื้อ ท่อน้ำดีใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ก็นะครับ ต้องเอาซิงค์ตัวนี้ออกมาก่อนเอาก๊อกตัวนี้ออกมาก่อนนะครับก๊อกเดิม ที่มันน้ำมันหยดนะครับ น้ำมันหยดแล้วก็ ขันตัวนี้นะครับ เปลี่ยนท่อน้ำดีใหม่นะครับ สายน้ำดีรุ่นนี้ดีนะครับไม่ต้องใช้ ประแจขันเขาแถมมาให้เลยนะครับ ไอ้ที่ขันนะครับเนี่ย สีฟ้าไอ้สีน้ำเงินเนี่ย ใช้ขันได้เลยนะครับ ครับขันง่ายได้เลยนะครับ ดีจังเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ก๊อกซิงค์ ซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งแล้วก็ ใส่ ประกอบ ลงไปแล้วก็ น่าจะใช้งานได้เลยนะครับ ครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้พร้อมทดสอบ นี่ครับก๊อกซิงค์ซื้อมาใหม่ สวยไหมครับ ท่านผู้ชม ไม่แพงนะครับนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะครับ ปรับองศาได้ด้วยนะครับ ปรับองศาได้ด้วย แต่ไม่อยากปรับละ ให้มันอยู่แบบนี้แหละ โอเคเรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะฮะ เปลี่ยนก๊อกซิงค์อ่างล้างหน้านะครับ ง่ายๆนะครับ สไตล์กิตติศักดิ์ Chanel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมนะครับจนจบนะครับ คลิป เปลี่ยนนะครับ สายน้ำดีด้วยแล้วก็ก๊อกซิงค์ด้วยนะครับผม